ถ้าคุณถ่ายยากบ่อยๆ ท้องผูกกันเป็นประจำ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร กินยาถ่ายยาระบายก็จบแล้วไม่ใช่หรอ แต่เชื่อไหมคะว่ายิ่งใช้มากๆ นานๆ ร่างกายเราจะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ สังเกตกันไหมคะว่าเวลาเราใช้ยาถ่ายเนี่ย ยิ่งใช้จะต้องยิ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกทีทุกทีถึงจะได้ผล จากเดิม 1 เม็ดสักพักผ่านไปเป็น 2 เม็ด 3 เม็ด เวลาผ่านไปไม่กี่ปีนะคะจำนวนยาถ่ายที่ใช้เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ หมอเคยเจอนะคะว่าคนไข้มาหาด้วยอาการท้องผูกแบบที่ว่ากินยาถ่ายเข้าไป 10 เม็ดก็แล้ว แต่อาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น แท้ที่จริงแล้วยาถ่ายหรือว่ายาระบายนะคะ ในทางแพทย์จีนจะมีฤทธิ์เย็น การใช้ยาเย็นมากๆ ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะทำให้ฟังก์ชันการทำงานของการย่อยอาหาร การดูดซึม การเผาผลาญรวมไปถึงการขับถ่ายแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นสังเกตนะคะ เมื่อเราเริ่มต้นการใช้ยาถ่ายไปนานๆ ถ้าไม่กินยาเราแทบจะถ่ายด้วยตัวเองไม่ได้เลย ไม่รู้สึกปวดใดๆทั้งนั้น เนื่องจากว่าฟังก์ชันการทำงานของเขาเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงนะคะ จนกระทั่งไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้ สาเหตุของการท้องผูกในทางแพทย์จีนนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างใหญ่ ๆ ด้วยกัน อย่างแรกนะคะ คือลำไส้แห้งเกิดจากการที่ดื่มน้ำน้อยหรือว่าดื่มไม่เพียงพอ จึงทำให้ลำไส้ไม่ชุ่มชื้น กากอาหารหรือว่าอุจจาระนะคะ ก็เคลื่อนไหวได้ลำบาก มีการเกาะตัวอยู่ข้างๆผนังลำไส้ อย่างที่สองนะคะ พลังชีติดขัดเกิดจากความเครียด หรือว่าการที่นั่งอยู่ที่เดิมๆเป็นเวลานานๆ การไม่ค่อยขยับร่างกายนะคะ จะทำให้ลำไส้เนี่ยไม่ค่อยบีบตัว จึงมีของเสียค้างค้างอยู่ในร่างกายจำนวนมาก บางคนจึงมีอาการปวดแต่ว่าไม่มีแรงเบ่ง พวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรังได้เช่นเดียวกัน อย่างที่ 3 ค่ะ ชอบกินของหวานของมันของทอดของเย็นของปิ้งย่างเป็นประจำ กลุ่มพวกนี้นะคะ เมื่อทานมากๆเนี่ยจะทำให้เกิดความชื้นสะสมอยู่ในร่างกาย นานวันเข้าจึงก่อให้เกิดเป็นความร้อนขึ้นมาในลำไส้ทำให้อุจจาระนะคะ มีลักษณะเหนียวแล้วก็เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ไม่ออกมาง่ายๆนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครที่ท้องผูกถ่ายยากเป็นประจำอยู่บ้างไหมคะ สาเหตุของเรามีตรงกับข้อไหนบ้าง ตอนนี้ใช้วิธีไหนในการทำให้ถ่ายได้ง่ายขึ้นอยู่บ้าง ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ เดี๋ยวในตอนถัดไปนะคะ หมอจะมาทำคลิปบอกเคล็ดลับให้ถ่ายง่ายถ่ายคล่องแบบที่โบกมือลาอาการท้องผูกไปได้เลย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคอนเทนต์ในตอนนี้กันบ้างไหมคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคและเกร็ดการดูแลสุขภาพดีๆ วิถีธรรมชาติสไตล์แพทย์แผนจีน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย